ดึบดึบวางแดดนะ ดึบดึบเลย
โอ้เนื้อสดๆนะครับนี่ ซอยจุดึกครับพวกเราเพื่อนๆ
โอ้โอ้
โอ้ย
มันทำสักแค่สิแล้ววะ
ตับพิเศษว่าตับ
นี่ไงมา
โอ้กูมันหลายเลยวะ นี่ยากวะ
บอก
ขาดขาดน้ำไฟดิ
หัวเปลี่ยนแค่นี้
นี่ครับสุดยอด
ให้ไปสองจานว่ากันมา
เนื้อสองจาน
เออให้พ่อครับ
บ่เบิดดอกมึงเสียกู
เอาบ่มาถึง
เอาเสียเสียได้ปก สามคนครับจากเขียงบ้านฝัง
เดี๋ยวไปย่างเรา ถั่วญี่ปุ่น
แขกใครเจ้าสุดยอดแห่งแขก แถมให้ผมเลยเกินโลเลยเนาะ
เกิน
นั่นแหละว่า
เออ
เราต้องไปทำความสนิทกับเขาเจ้าเรื่อยๆครับ
แล้วก็จะจานได้แต่ที่เราเจอสองจานมันก็ลูกปันปันเชื่อเราไป ต่อไปก็
นี่น่าก็ตบเขาตบเลยว่า
โอ้ยมึงเสกกูบ้านเนาะ เขาเป็นยิ่งมัน
อยากแข่งกับตันบัน
บ่ อืม
เนื้อวากิวครับ
เดี๋ยวบีออกมาส่งผิดไหมมันใส่เยอะมา
แต่มันเย็นก็บ่เปลี่ยนเพราะว่ามันบ่ละลาย
มันบ่อะไรเออ
นี่ครับสุดยอด
ต้องตั้งกล้องดีเดียว
นี่ครับ
เบิ่งอ่า หิวของครับพี่น้อง มีกล้วยเด้อครับมาเด้อครับ ผมเชิญเด้อครับ เนี่ยสดๆ
สดแรงจนมาเต้นนะ
อืม เอามาใหม่ๆครับ